ดูมืดแล้วก็ยังทำงานกันอยู่เลยอ่ะ
ครับก็สวัสดีนะนะครับผมวันนี้ก็มาดักปลาไหลนะฮะแล้วเราก็จะนะฮะใช้เบ็ดผูกด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน นะฮะไปครับผม นะฮะ ไปครับตามไปดูครับนะฮะวันนี้เราดักอีจู้แล้วก็ ลองเบ็ดผูกด้วยนะฮะน่าจะมีตัวหรือเปล่า หมายก็หมายเดิมๆนี่นี่ฮะหมาย แต่ทีนี้ก็ เฮ้ย นี่รอยเราไม่ใช่รอยคนอื่นหรอกใช่ป่ะ นะฮะดูหมายครับ วันนี้มาอาจจะ มืดหน่อยเพราะว่า เรามากันจะหกโมงแล้ว
ใส่ไอ้นี่ก่อนค่อยไปไล่ใส่เบ็ด
เนาะ อ่ะใส่จุกอ่ะ เอาเอาเบ็ด ไล่ใส่เบ็ดตรงไหน นี่ไล่ใส่เบ็ดตรงไหนตรงนี้เหรอ
ไล่ตามล็อกๆเสียบเสียบกลางๆเลย
ใส่เหยื่อนะครับ จู้ห้าอันนะฮะวันนี้กะว่าเราจะมาเปิดเบ็ดเอง
กินกินได้อยู่
นะครับผม
มาแต่ค่ำๆนี้แล้วดี
ใช่ป่ะ
อืมปลาไหลมันออกค่ำ
อืม
ก็กินมันไม่หมดไง
นะฮะ ไปครับตามไปดูครับ
ช่วยน้ำลงเยอะอย่างเงี้ยดี
ใช่ป่ะ เออ เอ้าบูทกูบูทกูแตกเนี่ยวะไอ้เหี้ยน้ำเข้าแล้ว โอ้ยเฮ้ยมืดว่ะ เอาแป๊บเดียวมืดแล้วเฮ้ย
ใส่สวย
เออ โอเคครับ ไปครับอันที่หนึ่งผ่านไป ห่างๆเลย
แม่คือร่างสวยที่ไหน
พื้นเตียนใช่ไหม
เทียนว่าขี้ตม
ตมอ่ะ
ขี้ยาก ยกขึ้นมาสามสี่ตัว โอ้เต็มบูธกูละ
อย่าให้มันลึกจัดนะเว้ย มันลึกไป
นั่นผมดูเข้าสามตัวนั่นแหละ
มัน อืม มันลึกไป
นี่ที่เดิมเนาะ
อืมเออเออแหวกด้านหน้าเนี่ยเออตรงนั้น วันนี้เรามามืดนะครับ โอ้ปลาปลาขึ้นเฮ้ย ได้เอาตะข่ายมาใส่บ้างเปล่า
แหลองลงน้ำลง
ครับ อันสุดท้ายครับไปลึกๆเลยไปฝั่งนู้นเลยติดมุมนู้นเลยเพื่อน อันนี้เชื่อเถอะนะอย่าไปอีกอย่าไปอีกมันใกล้ไป อย่าไปอีก เออ นะฮะอันสุดท้ายครับแล้วทีนี้เราก็จะ ผูกเบ็ดนะครับ โอเคครับผม นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันครับว่าอีจู้จะทำงานหรือเปล่านะฮะโอเคครับผม ก็สวัสดีนะนะตอนเช้านะครับวันนี้เราก็มาดูอีจู้นะฮะดักไว้เมื่อวานนะฮะ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม หมายเดิมนะครับ
เฮ้ยสวย
เฮ้ยยังไงเฮ้ยเฮ้ยนี่ครับแต้มแรกมาแล้วสวยๆครับนะนะ อุ้ย
ไปมาเลย ไปมาเลย
สวยๆครับ ฮะ แจ่มเลย นะครับผม
นี่เหลือสองตัว
อันที่สองครับ อันแรกก็หมาเลยครับพี่จู้ เป็นไงครับ
เงียบ
เอา เงียบนะครับอันนี้เงียบ เนี่ย ดูกันไปยาวๆครับพี่จู้ครับ โอ้ปวดนิ้วเลยแตนต่อยอ่ะโอ้ย อันนี้น่าจะเข้าอ่ะ เออยกมาเบาๆไม่เข้าอ่ะเฮ้ยโอ้ยมาอีกแล้วครับโอ้โหนี่นะครับ
อ้วนลึกเลย
โอ้โห นะฮะโอ้สองแต้มแล้วครับ นะฮะอันเนี้ยก็น่าเข้า
ลึก
เออ นะครับ มีตัวไหม
ตัวหน่อย
โอ้นี่นะครับตัว
<laughs> เข้ามาได้ไงวะ
ตัวตีเดียวนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงอีกครับ อันสุดท้ายครับโอ้ถือว่า ไม่แห้วนะครับ นะฮะ
สองตัวปะ
ไป จูบี้อีก ไม่เข้า อืมเอาละครับ
หน้าขวาไว้
วันนี้สองแต้มก็โอเคครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ ครับมาดูครับผม ผลงานของวันนี้นะครับของเช้านี้นะฮะ เทเลยสวยๆครับสวยๆครับดูครับหนึ่งตัวสองตัว นะฮะ ไซส์สวยๆครับ ไม่แห้วครับผม นะฮะ นี่ครับผมนะฮะ
อ้วนนี่หว่าไอ้ลิ้มเลยอ่ะ
เออ นี่ครับผมนะนะ สามตัวถือว่าโอเคครับผม ฮะอันนี้เราก็จะเทเหยื่อไว้ ชุดนี้เราไม่ได้เอาบ้างรันไปดักนะฮะ เราเอาแต่อีจู้ลงดูเพราะว่า
บางร้านต้องเสียบ เสียบเสียบเลยอ่ะ
เพราะว่า อันนี้ตัวเล็กเราจะไปเลี้ยงนะครับผม โอเคครับนะนะผมก็ เอ่อ ทำคลิปได้แค่นี้ครับผม มันยังไงฮะ มันดักยากมากเลยปลาไหลช่วงนี้ เพราะมันเข้าหน้าหนาวแล้วฮะ โอเคครับนะนะเอ่อคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ฝากนะนะติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ